มานะ วินัย คำคำนี้เป็นคำขวัญที่พวกเราทุกคนชาวแสดขาว โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย จำกันได้ขึ้นใจ สถานที่แห่งนี้เปรียบเสมือนเป็นสายเลือดที่หล่อเลี้ยงร่างกายให้เติบใหญ่อย่างเข้มแข็ง ด้วยความรู้ด้วยสติปัญญา จนเติบโตกลายเป็นหนุ่มใหญ่ที่พร้อมจะเผชิญกับโลกภายนอก ด้วยความอาจหาญ เพราะที่นี่ เป็นมากกว่าบ้านหลังที่สอง ที่มีพ่อและแม่ เป็นครูอาจารย์และมีญาติพี่น้อง เป็นดั่งเพื่อน ร่วมสถาบันเดียวกัน
ราชสีมา ราชสีมา ราชสีมาของเรา เป็นทีมที่เราไม่มันร่วมกันฉลอง ราชสีมา ราชสีมาของเรา เป็นทีมที่เรารวมจิตมันร่วมกันประลอง โรงเรียนราชสีมาตั้งมาก็นานนักสิ่งที่รักคือสีแสดเป็นมิ่งเป็นขวัญ เราชนะทุกครั้งเมื่อเข้าประจัน เกียรติคุณ ลั่นของน้ำระบือ
ตั้งแต่ผมได้เข้ามาในโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยครับผมรู้สึกว่าผมได้อะไรหลาย ๆ อย่างกับโรงเรียนนี้ได้ทั้งเพื่อนและครูบาอาจารย์ที่สอนผม
โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของผม มีเพื่อนๆเหมือนเป็นพี่เป็นน้อง มีคุณครูเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่ ผมสัญญาว่าจบออกไปผมจะไม่ลืมโรงเรียนราชสีมาแห่งนี้แน่นอนครับ
3 ปีมาแล้วที่กับผมได้รับการศึกษาจากที่นี่3 ปีมาแล้วที่ผมได้รับความอบอุ่นจากที่นี่3 ปีมาแล้วที่ผมได้รับมิตรภาพจากที่นี่ กับผมต้องขอกราบขอบคุณในน้ำใจของอาจารย์แต่ละท่านมากๆ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่ากับผมได้ทำผิดพลาดอะไรมานับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย วันนี้กับผมต้องขอกราบขอโทษ คณาจารย์ทุกท่านที่ผมได้ทำผิดพลาดไป แต่ผมขอให้คำมั่นสัญญาว่า ผมจะไม่มีวันลืมสถาบันที่สร้างคนให้เป็นคน สร้างกับผมให้ขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้ได้กับผมจะไม่มีวันลืมตราบนานเท่านาน
112 ปี แห่งความภาคภูมิใจ โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ที่เราได้ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ จนเป็นที่ยอมรับกล่าวขานกันในระดับประเทศ หรือไม่เว้นแม้แต่ระดับนานาชาติ
ฉลอง ราชสีมาราชสีมาของเรา
ครับตลอดระยะเวลา 6 ปีที่อยู่ที่สถาบันแห่งนี้นะครับ ก็มีความรู้สึกว่าความอบอุ่นจากอาจารย์ทุกคนที่เปรียบเสมือนเป็นอาจารย์ที่ปรึกษากันได้ทุกคนเลย ผมเองอยากจะตราตรึงเอาไว้ในหัวใจตลอดไปครับ
6 ปีแล้วครับ ที่ผมได้ศึกษาอยู่สถาบันแห่งนี้ บ้านหลังนี้ เป็นบ้านหลังที่สองของผม อยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ที่แห่งนี้ได้ทำให้เรามีความรู้ มีประสบการณ์ และสิ่งต่างๆ มากมาย และสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกความในใจว่าผมรักโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ในฐานะที่หนูได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นลูกราชสีห์ไม่ว่าหนูจะไปเรียนต่อที่ไหน จะจบไปทำงานอะไร แต่ความเป็นเลือดสายขาวจะอยู่ในใจหนูตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากที่ได้อยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ก็รู้สึกว่า 6 ปีที่ผ่านไปมันรวดเร็วมากครับ เพราะว่าเรามีความผูกพันกับที่นี่มากครับ แล้วก็คิดว่าทุกคนรักโรงเรียน ถึงแม้ว่าผมจะจบไปจากไปยังไงราชสีมาวิทยาลัยก็จะอยู่ในใจของผมตลอดไปครับ
เรามุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพในทุกๆด้าน โดยเล็งเห็นถึงหัวใจที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือตัวนักเรียนให้มีความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งทางด้านความรู้ ทักษะจนกลายเป็นผู้เรียนที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานไม่ว่าจะยุคสมัยใดก็ตาม
ของน้ำระบือ
ในนามของ หัวหน้าม.3 นะครับ อยากจะพูดถึงนักเรียนที่จะจบปีการศึกษานี้ โดยเฉพาะนักเรียนม.3 ที่อยู่ใน การดูแลของผม แต่คนที่จะจบไปนี่ก็ขอให้ ฝากให้นักเรียน ภาคภูมิใจในสถาบันของเรา การที่จะทำให้นักเรียนจบได้ตามมาตรฐานหลักสูตร ให้เป็นคนดีมีความสุข ออกไปสู่สังคมได้ ในระดับมัธยม ต้นมัธยมปลายนั้นผมว่า สิ่งที่สำคัญก็อยู่ที่ตัวพวกเธอทุกคน อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ อันไหนดีเอาไปด้วยนะครับ เอาไปใช้แล้วบอกว่าได้มาจากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ครับก็ขอฝากลูกๆว่า อย่าลืมโรงเรียน จงรักโรงเรียนอุทิศตนให้แก่โรงเรียนก็ขอฝากไว้นะครับ ทำอะไรคิดถึงสถาบัน ท้ายนี้ก็ขอกล่าวว่า ครูรักพวกเธอทุกคน
สวัสดีลูกๆแสดขาวที่รักทุกๆคน วันนี้ครูมีความรู้สึก ดีใจที่มีโอกาสได้ มาพบกับ นักเรียน ระดับชั้นม.3 ม.6 และโดยเฉพาะม.3 ที่ครูได้มีโอกาส ได้ดูแลเธอตั้งแต่เธอเข้ามาเรียนชั้นม.1 ตลอดระยะเวลาที่ครูได้มีโอกาสได้ ดูแลเธอ ครูก็ถือว่า ในการดูแลเธอนั้นเนี่ย ครู มีหน้าที่ที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจมากที่สุด เพราะว่า บ้านหลังที่สองนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ มีสมาชิกในครอบครัวจำนวน 4,000 กว่าคน เป็นพ่อแม่คนที่สองคือครูอาจารย์อีก 200 กว่าคน เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ซึ่งเราถือว่าเป็นครอบครัวที่ใหญ่เป็นครอบครัวที่มีความหลากหลายเป็นครอบครัวที่เราทุกคนน่าจะมีความภาคภูมิใจ โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย เป็นสถานที่ที่ใช้ในการหล่อหลอมพฤติกรรมของนักเรียน ให้เป็นคนดีเธอคือ ลูกแสดขาว รุ่นที่ 110 ม.3 รุ่นที่ 110 ม.6 รุ่นที่ 107 ครูอยากให้เธอได้ ย้อนกลับมา โรงเรียนหรือครอบครัวของเราในอนาคตรุ่นของเธอนี้จะเป็นตัวอย่างที่จะนำน้องๆรุ่นหลังไปสู่ความสำเร็จในโอกาสต่อไป ในช่วง สุดท้ายนี้นะครับครูก็อยากจะให้ ลูกๆที่รักทุกๆคน ได้ คำนึงอยู่เสมอว่า ถึงแม้ว่าช่วงระยะเวลาสั้นจะ3 ปีหรือ6 ปีก็ตามที่ครูได้มีโอกาสดูแลนักเรียน ทุกๆคนที่อยู่ณตรงนี้ได้รู้ว่า วันเวลามันเปลี่ยนผ่านไปก็จริง แต่ความรู้สึกในใจของความที่เป็น พ่อหรือความที่เป็นครูนั้นยังคงตราตรึงใจและคงติดใจ เก็บไว้ในความรู้สึกอันดี เพราะว่าเธอก็คือลูกของครูทุกคน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราได้มาพบกัน ก็อยากจะ พูดถึง สิ่งต่างๆ กับนักเรียน ก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่ครูหวังและอยากได้เห็น ก็คือความสำเร็จของลูกๆ เห็นลูกๆมีความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าทั้งชีวิต ในหน้าที่การงานการศึกษาและครอบครัวต่อไปในอนาคต ก็ขอให้ทุกๆคนพึงระลึกเสมอว่า เมื่อจบไปแล้ว ก็ให้กลับมาโรงเรียนบ้าง ขออำนวยพรให้ทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ทุกๆอย่างทุกๆสิ่ง อย่าได้มีพยันอันตราย ต่างๆมาเบียดเบียน ขอให้มีสุขภาพดีด้วยทุกคน ขอให้นักเรียนได้รับรู้ไว้ว่า พวกเธอทุกคน เหมือนลูกๆของครู ครู อยากเห็นทุกคนมีความสุข ครูรักพวกเธอทุกๆคน และตลอดไป
สวัสดีลูกๆม.6 ราชสีมาวิทยาลัยรุ่น107แล้วก็ม.3 ราชสีมาวิทยาลัยรุ่น110ที่รักทุกคน ครูก็รู้สึกดีใจนะครับก้าวแรกที่เธอเข้ามาราชสีมาวิทยาลัยเพื่อเป็นลูกแสกขาวนั้นครูเป็นผู้รับผิดชอบในการต้อนรับเธอและขณะนี้วันเวลาผ่านไป พวกเธอจบการศึกษาตามวาระซึ่งจะต้องไปศึกษาต่อก้าวต่อไปจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเพราะฉะนั้นในโอกาสที่ลูกๆจบการศึกษา ครูดีใจมากนะครับเพราะนั้นก็ขอให้ลูกศิษย์ ที่รักทุกคนได้ก้าวไปสู่จุดหมายปลายทาง ที่ตัวเองรักตัวเองชอบแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี รักและปรารถนาดีต่อทุกๆคนสวัสดี
แม้วันนี้ฟ้าฝนแห่งกาลเวลาจะแปรเปลี่ยนไป ที่รุ่นหนึ่งจบไปรุ่นใหม่ก็ก้าวเข้ามาแทนที่ แต่ความเข้มข้นของเลือดเช้าแสดขาว ก็มิอาจจะมีใคร มาทำให้เลือดสีนี้ของเราจืดจางลงไปได้
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัวในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้